คุณกำลังหาอุปกรณ์เสริมที่ดีที่สุดให้กับมือถือของคุณอยู่ใช่ไหมครับ คุณโชคดีที่อัลกอริทึม feed คลิปนี้ให้คุณ เพราะผมกำลังจะบอกคุณครับ ว่าทำไมอุปกรณ์จาก ulanzi THAILAND ถึงเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเพื่อมือถือของคุณ และตัวคุณเอง เริ่มต้นที่เรื่องของการเก็บการ์ดครับ หลายคนเนี่ย มีการ์ดที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันหลายใบ และต้องใส่กระเป๋าตังค์แบบเดิมซึ่งเกะกะ แค่คุณมี ulanzi ML25 เนี่ย แค่นี้ก็ทดแทนได้ละ ที่ ulanzi เราเข้าใจครับว่า good function is not enough เพราะสินค้าที่ดีเนี่ย ฟังก์ชันก็ต้องดีด้วย Push smoothly stable usefully snap and go ต่อมาคือเรื่องของคอนเทนต์ครับ ทุกวันนี้เนี่ยการมีตัวตนในโลกออนไลน์สำคัญกว่าความรู้ การมีอุปกรณ์เสริมที่ดีสักหนึ่งอย่างเนี่ยดีกว่าหนังสือ10เล่ม อ๋อและการจะจับมือถือให้แน่นหนาเนี่ยจะต้องมี MagSafe ที่ดีด้วย Hello Sumsi can you release new product please ASAP?
Copy that, sir.
Thank you.
Sir.
Hello.
I will make new product to make you proud.
Perfect. แต่ขอเตือนไว้ก่อน สินค้าพวกนี้มีหลายเกรดหลายเลเวลนะครับ บางที่ก็ราคาถูกแต่ไม่มีคุณภาพ แต่สินค้าของเราคัด only high quality material เท่านั้น ก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณอยากได้สินค้าที่ดีมีประกัน หรือคุณอยากได้สินค้าที่ถูกๆไม่มีคุณภาพ ใช้แล้วงกๆแงกๆในส่วนของวันจัดจำหน่ายครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย ในวัน Single Days or Double G 11 11 เพราะนอกจากคุณจะได้ซื้อสินค้าของเราแล้วเนี่ย คุณยังจะได้รับโค้ดส่วนลดที่ดีที่สุดแบบ the best of the best แบบที่คุณไม่มีวันหาได้จากวันอื่นอีกแล้ว ที่ผมพูดมาขนาดนี้เนี่ย ผมไม่ได้พยายามจะขายฝันนะครับ คุณก็ซื้อมันได้ ถ้าคุณยังกังวลใจคุณจะซื้อไม่ทันในวันเปิดตัว ผมมีคำแนะนำครับ ลองทักหาแอดมินดูสิครับ อาจจะแจ็คพอตได้รับของแถมสุดพิเศษก็ได้ ลองไปศึกษาเพิ่มเติม ที่ ulanzi THAILAND เอะ เหมือนเคยมีลูกค้าคนหนึ่งทักมาถามสินค้าเราอยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนละ โควต้าสินค้าใหม่ชิ้นแรกเนี่ย คงตกเป็นของคุณแล้วล่ะ
ครับเอาอีกครั้ง ขอมีวิสัยทัศน์
ครับผม โควต้าสินค้าใหม่ชิ้นแรกเนี่ย คงตกเป็นของคุณแล้วล่ะ
ขอเสียงหล่อด้วย
พอละ ผมไม่ทำละ ผมจะให้ผมพูดเลยนักหนา ผมต้องออกสินค้าใหม่อีกเนี่ย ลูกค้ารอผมต้องเยอะแยะ ผมจะให้มาพูดอะไรนักหนา เนี่ยพูดแล้วก็พูดไม่มีสคริปต์อะไรเลยแล้วให้ผมพูด improvise เอาเองนะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอแล้วผมไม่ทำไม่ทำไม่ทำพอแล้วไปแล้วโอ้
Ulanzi Thailand